ท่านผู้ชมครับกว่าที่จะมาเป็นใบเมี่ยงของขบเคี้ยวของพี่น้องชาวเหนือแบบนี้ ชาวบ้านเขาจะต้องนึ่งในเตาที่สิ้นเปลืองพลังงานจำนวนมาก แต่สำหรับที่หมู่บ้านป่าเหมี้ยงจังหวัดลำปางนี้แล้ว ไม่เป็นเช่นนั้นครับ
เอ๊ะ แล้วจะเป็นเช่นใดนะ เราตามไปที่บ้านป่าเหมี้ยงกันเลยครับ
ตอนนี้ที่เขาใจเตาเก่าเนี่ยยังอยู่เขาอยู่ในตะปุงนี่นะนี่เป็นห้องตะปุงถ้าเขาจุดแล้วต้องออกมานอก เขาบอกควันมันหนักกันไปมันต้องเต็มในนั้นเลย เดี๋ยวเขามาใจตัวเนี้ยจะมีควันเลยจะประหยัดหลายๆสิ่งหลายอย่างมลพิษด้วย
ก็เพราะวิถีชีวิตของชุมชนที่นี่เขาทำเมี่ยงเป็นอาชีพหลักเมื่อเก็บใบเมี่ยงมาแล้วก็ต้องนำมาหมักดองและนึ่งด้วยเตาฟืนแม่แทบทุกบ้านจึงมีเตานึ่งเมี่ยงอยู่คู่ครัวแต่เมื่อคณะกรรมการหมู่บ้านได้ลงความเห็นว่า ถ้าหากไม่ช่วยกันลดการตัดไม้ที่นำมาทำฟืนในอนาคตก็คงไม่มีป่าเหลือไว้ให้ลูกหลานประกอบกับปัญหาเรื่องควันจากเตาเก่าซึ่งก็ทำลายสุขภาพของผู้ใช้จึงตกลงปรงใจกันที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพของเตานึ่งเมี่ยงที่ใช้กันอยู่ โดยทางมูลนิธิพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมและมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็ได้เข้ามาสนับสนุนความรู้ตรงนี้
เขาใจฟืนเยอะลำไปแต่วันหน้ามาวันตาเจนลูกเจนหลานมาเขาจะแบบมีก็ใหม่ให้ลูกให้หลานพอแล้วนั่นตั้งผู้ใหญ่บ้านหรือกรรมการเนี่ยเขาได้คิดว่าเขาจะเนี่ยจะได้จะให้มันประหยัดตั้งมหาลัยแม่โจ้มันก็คิด ตะแกรงออกมาตะแกรงออกมาก็ประหยัดไปแหมจัดหนักส่วนประหยัดไปแหมกึ่งหนึ่งครับก็คือจาก20 กิโลเนี่ยเดี๋ยวประมาณสัก5 6 7 กิโลตั้งแต่เขา มีเตาตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยหรือว่าฟืนเนี่ยเอาไหนก็ได้ไม่ต้องมาจำเป็นจะไม่ต้องไปตัดเอาต้นใหญ่ๆสมัยตะกอนนี่นะครับต้องใจไม้เนี่ยแข็ง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาใจได้หมด
เป็นไงล่ะครับได้ทั้งเตานึ่งตัวใหม่ที่มีประสิทธิภาพใช้ไหลกว่าเดิมแล้วยังไม่ต้องตัดไม้ต้นใหญ่ๆเพื่อนำมาทำฟืนลูกหลานละอ่อนน้อยๆก็จะมีป่าไม้เหลือไว้เป็นมรดกตกทอดผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีความสุขยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นั่งล้อมวงเคี้ยวเมี่ยงอย่างสบายอารมณ์เยี่ยงนี้ยังไงล่ะครับ
นี่อมเมี่ยงครับอมเมี่ยงนะอมเมี่ยงมาสู่นะ
เมื่อชาวบ้านได้ใช้เตานึ่งเมี่ยงประสิทธิภาพสูงนี้แล้ว เขาได้ประโยชน์ถึง2ต่อ คือ 1. ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องเชื้อเพลิง และก็ 2. ยังช่วยลดปัญหาการบุกรุกทำลายป่าอีกด้วย
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน